ครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
เราก็อยู่ที่พระตำหนักนะครับตอนนี้
พระตำหนักเขาค้อใช่ไหมครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
มันจะไหว้ศาลแม่ย่า
ที่จอดรถเต็มเลยนะ
ใช่ครับคนเยอะมากครับ เงียบหลาย
ตอนนี้เราไปไหนต่อครับน้องพิม
เราก็ได้ไหว้ศาลแม่ย่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินชมวิวข้างล่างครับ
คนเยอะเนาะ
คนเยอะครับรถเยอะด้วยครับ
ไป เดินนำเลยครับ
ระวั งกันนิดนึงนะครับ สุดท้ายผมก็เหมือนเดิมครับได้เป็นพิธีกร
อันนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ครั้งที่สี่นะคะ ครั้งที่สามละ ใช่
นี่คือจุดชมวิวนะครับแล้วเราจะลงไปข้างล่างนะครับ
ไป ทำไมเราต้องลงทางนี้ด้วยครับ
ทางนี้ เป็นทางที่ เราอยากมาครับ
แล้วทางนู้นล่ะครับ จะไม่ลงง่ายกว่าเหรอครับ ทางนู้นล่ะครับ
ผมชอบลำบากนิดนึงครับ
ชอบลำบากใช่ไหมครับ
ผมชอบลำบากนิดนึงครับ
ไปครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ
มาเลยครับ
นี่ต้องเพิ่มค่าตัวให้ผมนะครับ
ได้เลยครับ เพราะว่าแต่ก่อน ก่อนเป็นแบบนี้ในหลวงรัชกาลที่9ก็เดินขึ้นมาแบบนี้ครับ ขึ้นไปหาชนเผ่าต่างๆ นี่ก็จะเป็นข้างล่างนะครับ สวยงามครับ
นี่กางเต็นท์นะฮะ แล้วก็ห้องพักนะติดต่อได้นะครับ รอด้วยรอด้วย อ่ะไปไหนต่อครับผม
แล้วเรารอเขาถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะไปตรงนั้นครับ
เราไปฝั่งนู้นก่อนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ครับไปนำเที่ยวเลยครับ น้องคิมมาครั้งนี้เท่าไหร่ครับ
เขาเข้ามาหลายรอบครับแต่ตรงนี้มาครั้งแรก
ตรงนี้คือ
พระตำหนัก
พระตำหนักใช่ไหม
ตรงนี้คือพระตำหนักนะครับ หมอกก็เยอะครับแต่ว่าตอนเช้าหมอกเยอะกว่า แต่นี้เรามาสายครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับ
เพราะว่าเราไปติดอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะฮะ
ใช่ครับทุกคนก็สายด้วยครับ เขาตื่นแต่เช้า
ฝนตก
เมื่อคืนฝนตกครับฝนตกหมดเลย
เป็นวิวนะครับช่วงเช้าเมื่อช่วงเช้านี้มีหมอกเยอะ แต่สายๆมานี่หมอกจะ จางไปหมดแล้ว เรามาจากถนนเส้นไหนครับ
ถนนเส้น
ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราขึ้นมาตรงนี้ไหมฮะ มีรถวิ่งขึ้นมา
ใช่ครับตรงนั้นเลยครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสูงครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่นะครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ เอารถขึ้นมาได้ครับ แต่
กว้างใหญ่ไพศาลนะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนมากางเมื่อคืนนี้ถ้าเราขึ้นมาก็น่าจะได้มากางตรงนี้นะฮะ จะมี ทางลง นี่ก็จะเป็นโรงอาหารโรงนอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> กางเต็นท์ได้นะครับ
หมอกเริ่มมาแล้ว บรรยากาศสวยดีครับ
วันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะฮะ สำหรับพระตำหนักเขาค้อยังมีร้านกาแฟนะครับ ก็มีร้านขาย ของที่ระลึก ส่วนข้างบนจะเป็น ยอดเขาย่านะครับ แต่เรายังไม่ขึ้นไปสูงมากคล้ายๆกับภูกระดึง พาไปไหนครับตอนนี้
ผมจะพาไปตรงนั้นเลยครับ
ตรงไหนครับตรงนั้น
ตรงทุ่งหญ้า ลาเวนเดอร์ครับ
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ เป็นเหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์นะ พระตำหนักเขาค้อ
เขาเรียกว่าสวน
นี่คือพระตำหนักนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแวมไพร์ทไวไลท์กัน
คนเยอะมาก บ้าน ห้องน้ำนะครับ
ฮะตรงไหนครับ
นี่นะครับ ห้องคอแบบพระทีม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ห้องน้ำเนาะ
ไม่ใช่ครับ
เยี่ยวหอนแล้ว เยี่ยวหอนแล้ว
ที่นี่ที่ไหนครับน้องคิม
ที่นี่ก็คือพระตำหนักครับ ลานต้นสนครับ เอาไปอย่างว่าไทยครับ เฟสน้ำห้องครับ โอ้ยไม่ได้หรอก ยังน้ำห้องก่อน เต็มห้องครับเต็ม ไทยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเที่ยวเพชรบูรณ์ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็
เยอะมาก
มาครบทีมครับ มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแวะไปเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ